ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันมะแตก มะแตกหรือกระทงลาย เป็นไม้เถาเนื้อแข็งขนาดใหญ่ ที่ขึ้นพาดพันต้นไม้อื่น พบได้ตามป่าเบญจพรรณ ป่าโปร่ง ป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้น และป่าดิบเขา ออกดอกปีละครั้ง ในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาคม ผลของมันเมื่อแก่แล้วจะมีสีแดง เมื่อนำผลของมันไปตากให้แห้งจนได้สีน้ำตาล จึงจะนำไปใช้ได้ นายสุคำ คัดหลง อายุ 65 ปี เป็นชาวเกษตรกรรม ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ นายสุคำมีอาชีพปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ หนึ่งในพืชที่ปลูกนั้นคือ ต้นมะแตก เมื่อต้นมะแตกออกผล นายสุคำจะเก็บผลมะแตกไปสกัดเป็นน้ำมัน แล้วส่งให้กับโครงการหลวงห้วยเป้า เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำมันนวด ยาหม่อง และยาดม เป็นต้นนะคะ ในกระบวนการสกัดน้ำมันมะแตก เราจะทำได้โดยนำผลมะแตกไปตากให้แห้งจนมีสีคล้ำ แล้วนำไปโขลก หรือปั่นให้ละเอียด จากนั้นก็นึ่งด้วยซึ้งหรือหวดนึ่งข้าว แล้วนำไปหนีบเพื่อให้ได้น้ำมันออกมา เมื่อได้น้ำมันมะแตกออกมาแล้ว ก็จะส่งให้กับโครงการหลวงห้วยเป้า ได้ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆต่อไป ตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากน้ำมันมะแตกนะคะ น้ำมันนวด ยาหม่อง และยาดมค่ะ หากท่านใดสนใจสินค้า หรือสนใจอยากศึกษาดูงาน สามารถค้นหาคำว่า โครงการหลวงห้วยเป้า ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ บนแผนที่ได้เลยนะคะ